คุยเรื่อง วิธีปลูกวิธีดูแลนิดนึงนะครับ ก็ ลิ้นจี่หรือไม้ผลทุกชนิดนะครับไม่ใช่ว่ามะม่วงหรือลำไย นะครับการปลูกนะครับ ก็ เอาหลุมนะลึกประมาณสักศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งนะครับลึกประมาณสักศอกหนึ่งกว้างยาวในรากรากลิ้นจี่นะครับพูดถึงลิ้นจี่ก่อนนะครับรากมันแผ่ไปตามผิวดินมันแผ่ไปตามผิวพื้นดินดินไม่ดีรากมันแผ่ไปตามผิวพื้นก็เราใส่ตรง ปุ๋ยตรง ปลายพุ่มปลายพุ่มของลิ้นจี่คือรากฝอย นะครับก็ปากของต้นไม้นะครับ ทีนี้การปลูกก็คือแกะถุงชำแกะถุงชำออกแล้วก็ดินที่เราขุดขึ้นมาประมาณกว้างยาวประมาณสักเมตรคูณเมตรอย่างเงี้ย ลึกลงไปประมาณสักศอกหนึ่งแล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกอย่าลองอย่า อย่าไปลองพื้นนะครับอย่าไปลองพื้นถ้าลองพื้นก็เขาเรียกว่า ลองก้นหลุมมันจะเป็นแก๊สเพราะมันมีปฏิกิริยาของทำปฏิกิริยากินปุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นแก๊สร้อนจุลินทรีย์นะครับมันจะทำให้ต้นไม้เสียหาย ก็ เอาผสมพอผสมแล้วทีนี้ผสมพองามนะครับจะผลผสมประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินที่ขุดขึ้นมา ก็กบลงไป สูงจากดินถุงชำประมาณหนึ่งนิ้วถ้าถงลึก ก็บางคนกลัว มันจะโค่นฝังเหมือนเสาไฟเสาบ้านเลยเอาลงลึกๆเลย ทีนี้มันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่ารากมันลงลึกทีนี้มันบีบรากรากมันอยู่ข้างล่างมัน เดินไม่ดีแล้วมันเลี้ยงมันกินอาหารไม่ดีเพราะมันลงลึกมาก มันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ฝังจากดินถุงชำประมาณสักนิ้วหนึ่งสำคัญคือกบลงไปนะครับกบลงไปก็ ดินที่กบลงไปฟางข้าวสำคัญมากนะครับฟางข้าวช่วยอุ้มน้ำ อุ้มน้ำอ่าอุ้มน้ำหรือสองคือคุมวัชพืชคุมหญ้าอันที่สามก็คือ อ่าเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยธรรมชาติเลยอย่างดีเลยนะครับอ่าบางทีคือเราเราไม่มีเวลาเราปลูกเราไม่มีเวลาทิ้งไว้ ปลูกใหม่นะครับต้นไม้ยังไม่ติดครับใจขาดแน่เลยต้นไม้ตาย นะครับบางคนปลูกแล้วตาย <laughs> ของผมก็คือรับประกันการส่งทางไปรษณีย์นะครับบางทีท่านเอาไปปลูกแล้วคือเรียบร้อยไปปลูกแล้วก็มันตายครับ <laughs> ก็มีหลายท่านเข้าใจผิดนะครับ ก็ สำคัญคือฟางข้าวฟางข้าวหัวใจมากเลยเป็นภูมิปัญญาที่ดีมากเลยปลูก เขาไม่มีฟางข้าวก็เอาข้าวสับนะครับ กดลงไปทีนี้การดูแลให้เจริญเติบโตก็คือหลักการคือปลายพุ่มคือรากฝอย รากฝอยของต้นไม้ รากฝอยก็คือปลายพุ่มคือรากฝอยรากฝอยก็คือปากของต้นไม้ ใส่อาหารตรงรากฝอยคือตรงปากถ้าไม่ตรงปากก็คือถูกหน้าปากถูกลำคอนะครับ ถูกลำคอก็กินยาก ก็ใส่ปุ๋ยรอบๆปลายพุ่มใส่เป็นคันไปเลยก็ได้แต่หลักการอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำถึงได้กินปุ๋ยไม่มีน้ำคือดูดซึมอาหารไปเลี้ยงลำต้นไม่ได้บินใบไม่ได้ อ่าก็ บางทีก็ใส่ปุ๋ยไม่ไม่ไม่มีการใส่น้ำ อ่าผมไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมี อ่าปุ๋ยเคมีเนี่ย อ่า หลังจาก กินอาหารของพืชเสร็จ ส่วนที่เหลือของปุ๋ยเคมีเขาเรียกมันจะเป็นกรด กรดนี้คือจะทำให้ดินมันเป็นกรด ดินเป็นกรดคือทำให้ต้นไม้ดูดซึมอาหาร ยาก คือมันเป็นกรดมันไม่เหมือนสภาพเป็นกลาง แต่วิธีแก้ก็คือใช้ปูนขาวนะครับ ปูนขาวนี่ดีดีมากนะครับ มันเป็นแคลเซียม แคลเซียมปรับปรุงดิน แคลเซียมมันช่วยลิ้นจี่นะครับ รสชาติหวาน เปลือกเป็นสีแดง อร่อยนะครับ แคลเซียมมีประโยชน์มาก ก็ใส่ทุกปีนะ พยายามใส่ทุกปีใต้โคนต้น ใต้โคนต้นนะครับ ก็ เกือบลืมเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นไม้นี่จะติดดอกออกผลได้เนี่ยคือ โดยธรรมชาติคือหมดหน้าฝนต้องงดน้ำ เฉพาะต้นที่มันดูแลมันโอเคแล้วนะครับ ดูต้นที่มันโตแล้ว ถ้าต้นเล็กๆอยู่เพิ่งปลูกใหม่ก็อย่าเพิ่งงดน้ำนะครับ ต้องรักษาความเจริญ ต้องรักษา สภาพให้มัน เจริญเติบโตไปก่อน ก็ งดน้ำงดน้ำ งดน้ำมันเพื่อชะลอการเจริญเติบโต พอดีงดน้ำปุ๊บมาเข้าช่วงหน้าหนาว โดยธรรมชาติของต้นไม้ก็คือ อ่าเหมือนแบบงดน้ำมันปุ๊บมันอดโซ เหมือนมันจะตายโดยธรรมชาติคือ รู้ว่าจะตายแล้วก็ต้องออกลูกออกหลานนะครับ เป็นธรรมชาติของต้นไม้ นะครับ ก็งดน้ำตัวหนึ่งนะครับที่ ทำให้ออกดอกนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือการทำ แสงแดด แสงแดดถ้าโปร่งแสงเนี่ยใบเยอะออกดอกน้อย ใบน้อยออก ใบใบน้อย <laughs> ไม่ใช่ ใบเยอะออกดอกน้อย ใบน้อยออกดอกเยอะนะครับ หลักการคือต้องทำเสาทำพุ่มให้โปร่งแสงนะครับ แต่งแต่งเพื่อรับหน้าหนาวนะครับ ครับ สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ผมนายไทยภาษานะครับ
มันต้นเดียวกันลืมเด็ด